เอาถูจานเลยพอ
ถูดูบักหำ ถูดู
ถูดีๆ ลูก ถูดีๆ เอาแม่ถูเนี่ย
ถูดู
เอา ถู มาเด้อ กินข้าวเช้านำกันเด้อ เอาถู ถู เออ ถู
กระดาษ กระดาษ อยู่ข้าง หืม ของหมอหำน่ะ อะลีปี ได้เอาเมียใส่ทำไม
เมียตัวนั้นตายแล้วเอาสิไปเก็บ เก็บเดือนนี้มันเถอะ รถคุณได้ก็ได้คันหนึ่ง รถปั่นเขาคันหนึ่งแจก
เอาเมียทางไหนเนี่ย บ่เล่น บ่เล่น ท้าว เจ้าบ่เล่น เจ้ากินน้ำบ่ได้ เจ้าบ่เล่น
มันกินอยู่ได้ มาน่ะมันกินอยู่
บ้านตะวัน
มามันกินอยู่ บ่ต้องจกนะ ไว้หันแล้วค่อยซื้อ มันแห้งเบิด สวัสดีพี่น้อง มาได้กินข้าวเช้านำกัน มื้อนี้ปิ้งปลาเข็งใหญ่ ให้วินวินกินเด้อจ้า
จอยจะมันกินจะมันบ่อยากเอามาให้มันกินมันบ่ได้กินแล้ว
ปลาหมึกบ่
ปลาหมึกหยัง
นั่นน่ะข้อยบ่ได้กินจักเทื่อมันน่ะ แม่ข้อยบ่ได้ซื้อมากิน
มันกินเป็นอยู่
เบิ่งแล้วค่ะ
แกะออก
โอ้ย ย่างกรอบโอ้เธอกระทงย่างกรอบเกิด
โอ้ย ตั้งเอา
เดี๋ยวแสบ
น้ำพักจะบ่ได้กินหรอก
กินลงแบบไปกิน
อย่ากินได้แม่น้ำพัก
ไปอยู่ที่
เขาขายแพง
ต้องการเลย
ไปหากับเขา
โอ้ รถปั่นเขาตัวเอง
มาอยู่กรุงเทพฯ ก็ไปอยู่สวนทุเรียน ไปตัวรถมีอ่ะ
ถ้าแม่นมันบ่ตายก่อนมันสิแซ่บกว่านี้
ย่าง
กินปลาเข็งใหญ่มาทำจ้ะ
สองตัวไว้อ้อม อยากกินอยู่ที่อ้อมให้แม่
กินปลาเข็งใหญ่
บ้านเขาบ่ได้มีอะไรเนี่ย
ตามตลาดก็บ่มีขาย
เออ บ่ได้มีปลาเข็ง
กบเขียด
จะไปเบิ่งเอาเองว่าแม่บอกว่านี่บ้านเฮาจังไรเขาแล้วเขา
เพราะว่าเขาบ่ทันแล้วเขาเนาะ เขาบ่ทันหา
หาก็บ่มีดอกบ้านเฮา บ่ได้ไปคือหาบ้านเจ้าสมมุติว่าได้ก็หาบ่ได้
หาจนบ่าย 3 โมง โพดว่าหากบจนบ่อยากมา
มันม่วน เขียดแฮงแม่ถ้าสิหานั่น อันนี้ก็เลยว่า แถวภูจิโร่นั่นแหละ แต่จุมเฮาว่าได้กบ คันเฮาม่วนกบนี่แหละ เฮาบ่ได้สนใจเขียด ได้ก็เอาเอง
เขาตากแดดแล้วพี่น้องเอ้ย
บ้านเจ้าพวกเขาไปรับอยู่พวกชนบ้านพวกไม่ค้า
โอ้
บ่ได้มี ว่าคันแม่นได้มาขายนี่เลิกกัน
คือง่ายกันเนาะ แต่เกิดคือเอากบมาขายตลาดเนี่ย
เออ เออ เออ
ให้มันกินปลา
แล้วแม่ สองโต สักสามโต 20,000 แม่ คือสิขายดีขนาด เขาซื้ออยู่แล้วแหละ 20,000 แก
เบิ่งเด้อ ได้หรอ แม่ออดไปใส่ แม่ออดไปเช้าอัน
ว่าเช้า คือโต 50,000 ใครเลยไปซื้อกิน เดินขับ
กบอันใด คุณน่ะ ครับผม เห็นบอกคลิปตอนที่ข่อยลงตลาดนะ ของกิน
เว้น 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 เอิ้นแม่อ้อ
แม่
แม่อ้อมาเด้อ กินปิ้งปลาเข็งใหญ่แม่อ้อ กินข้าวกับวินเด้อ แม่วินกินข้าวกับปิ้งปลาเข็งใหญ่นี่แม่นี่ แซ่บแซ่บแซ่บ
ตลาดกินคือกันตลาด
เป็นบ่ 50
มัน มันพอปานนั้น
เจ็บอยู่ เจ็บ อาซี
สี
ว่าเพิ่นเอิ้นดาวแล้ว เอ้า
เออ นี่นั่นแหละ เออ ว่าช่วยเราขี่รถไป พอสิติดรถไปส่งกระดาษติดรถก็ติดบ่ได้ พากันอยู่เขาคืน
เอา
อยู่เข้าใจ
อยู่เขาไปเฮือนคืน
เอ้า แล้วไผจะไปส่งมัน
เด็กๆ เขารถจักรรถยางจักรเขา
เอ้า ติ รถมือสอง
มือสองมือสาม
มาแล้วเหรอบ่
แล้ว 600 โลเลย จ้างเขายังเขาแบกให้
เราเอามาให้เรา
แล้ว แล้ว มาให้มันจะมาตอนแรก
ข้าวทั้งนี้เนาะ เขาเจ้าใส่ข้าวแดง ข้าวเจี้ยแดงนะ
มีแต่อย่างนั้นจะบะ
มันแบบ
มัน
กับอีกอย่าง เฮ็ดนาหลายๆ ผัด แบบอันถาปั้นเทื่อเดียวหั้นนะพี่น้อง ข้าวแล้วมันกองโฮมไว้ มันหมักหมมเนาะ ลางเทื่อเป็นช่วงฝนตกหายฝนหยังข้าวเด้
เขาใส่แต่ข้าว
มันละอบไว้อยู่หั่นว่า มันบ่คือทางบ้านได้ เขาเจ้าแล้วส่ำหนึ่งเขาเจ้าก็ปั้นโลด
เห็นอยู่ว่ามันเจ้าเฮ็ด
สมมุติเขาเจ้าแล้วเขาดอกเขาเจ้าก็ปั้นโลด เขาเจ้าบ่ได้กองไว้เฮิง
นี่กองไว้จนแล้วหมดศักดิ์สิทธิ์จังปั้น
นั่นแหละข้าวแล้วมันอยากดำ
ว่านี่
คือว่าและอันทางนี้ผัดต่างกับทางนั้น ปั้นข้าวกะ รถปั้นข้าวกะ มีแต่รถ บ่ได้มีคนงานเนาะ
มีแต่หมู่เฮานี่เว้าเอา เว้า
ทางคุณเขาเจ้าผัดคนงานได้
ไอ้เนี่ย
ถ้าว่ารถเกี่ยวกับรถเกี่ยวลงรถเกี่ยวนี่ คู่มื้อนี้แฮงเขาบ่ได้เกี่ยว บ่ได้ตัด เอารถเกี่ยวลง
เจ๊กว่าไงเจ๊ก
มันมาม่วนบ้านเจ้า ขาเป็ดขาไก่ได้ เว้าหมู่เว้ากองแล้ว มันจะมีมา มาก็มาแต่รถนะ สองคนนะ จะเพิ่นรถเจ้า
ตอนนั้น
มันจะมีว่าลูกน้องลูกแม่คนเจ้าบ่มีขับปั่นได้ เอาเขาไปโลด
หาข้าวกันร้อยละเท่าไหร่บัด
ร้อยละ 5
รถปั่นนะบ่แม่น
มีคนงานก็ร้อยละ 5 กับเนาะ บ้านเฮาแหละสำบาย ร้อยละ 6 ร้อยละ 7 ก็สำบายแล้วครับ
สำบายแล้วมีคนงาน
เฮาเลยนั่งถ่ายแต่เมียนเขาเฮาไว้เท่านั้น โอ้ย หันกันยากกันเด้อ คนรถ รถมันหลาย
บ่อื่นมันเราหาคนมันจะปั่นเขามันเราหาผู้ไปจอดคนเขาจอด
เนาะ ยามสิปั่นเขากับยาก ได้ว่านหมู่
เนาะ
ขาเป็ดขาไก่เสียเหล้าเสียเบียร์
เบียร์ เออ เบิ่งแม่อาหาร เฮ็ดให้หมู่กิน
โอ้ย กินแล้วกิน
บ่ไปเด้อเฮา
บ่ไปแล้วคือที่หมู่ที่โตก็เห็นหน้าอาจจะบ่ไปจังได๋ไปซอยเจ้า เอาให้กินบ่หรือบ่เอา
เออ เพิ่นมากินปลาหมึกบ่
น้องไปใส่น้องจะมีจะหมอย
กินข้าว
จะมันง่าย
มันก็บ่ซอปานใดได้
บ่ได้ซอ
มันก็บ่ได้ฮ้อง เอามาน่ะฮ้องแต่นั่นแหละ ให้นอนหม่องนอน นอนหน้าห้องแหละ
แม่ได้อยู่ท่านเห็นแก่มาก
แล้ว แล้ว แล้วจันจะมาก็มึงเอา
หือ
จันมาเอา ซอยเขาแม่ก็มึงเอา
อ๋อ
เขาร้อยซอก
แกเขามาเบิดล่ะ โอ้ นางจันมาซอยแม่ มาแต่นางจันเหรอ
มันเรือสิให้เบียดมาก่อเฮือนให้
ก่อได้
กับเขาเบิดเฮือนไผเฮ็ดให้ยัง 15 ล้านได้บ่ทันได้แหละ 35 ล้านจากเขาเฮ็ดแต่หลังคา
แพงแพงเนี่ย ขนาดนี้แต่เจ้าค้าของเจ้าค้าเป็น 15 ล้าน
15 ล้านบ่นะเต็งมาเบิ่งแล้วก็ทีสี่แผ่นด้วยนะ บ่เต็งว่ะ บ่เฮ็ดดอกเต็งว่ะ อันนะเที่ยวเพิ่นน่ะ 15 ล้านนั่น มันเฮ็ดให้โตนี้แต่หลังคา
เอาเฮ็ดกอกหมูเท่าไหร่นะ
จ้างไปสร้างมันเดียว
นะ 15 ล้านว่า
สร้างน้องตัวเอง
งามอีก
แม่นแล้วก็งามนะเจ้าเฮ็ด ให้ดอกสร้างบ้านเจ้าบ่ได้อึดนี่ โอ้ หาจ้างกันนะ นี่มันบ่มาเฮ็ดให้ที่มันมาให้จ่ายเงินเบิดก่อนมัน
แต่ว่าน้องมันเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังมันก็เฮ็ดเองมันเองได้
แต่ว่า
มันบ่แม่นแต่ว่าเป็นสร้างดอก แบบเฮ็ดแบบ
มันยังเป็น
เป็นเอง
เขาเป็นแบบเขามีอาชีพ
โจ
หายใจแฮงแต่กลางคืนน่ะ
มันอันนั้นมันดังๆ วิกก็เอามาทาให้วิถิ่มเจ้าบ่ถิ่มนี่
ผมว่ามาบ่ได้นะผ้าห่มอยู่ตีน
อันนี้
อยู่แต่ตีนนี่แหละมันหมอน
อยู่ได้หม่องนี้มันคือหยังกับบ่แม่นวิกบ่ ไปซื้อใหม่
วิก ถ้าเอาดัง
ๆ คืนเนี่ยมันคือมาหาข่อยถ้าบ่อนบ่เห็นบ่ มันหามัน
ตำกล้องให้ลูกอย่าเฮ็ดได้ค่ะ
โอ้ย อย่าตำกล้องเอาเด้อ
ดีเด้อพอเด้อ
มันจะถือของเจ๊กเด้อ
โอ้ย
นางมันก็แสบ คันมันบ่ทาน
ใส่เกลือหลาย
มันเยอะ
ใส่เกลือหลาย
เจ็บเกิน
ห่อนเยอะบาด
แล้วแต่ละเรื่องมันก็บ่วิ่งเขา
ว่าสิกินเฟอตอนเที่ยง
แล้วแต่เจ้าเฮ็ดหยัง
ถือเฟอเข้ามาเลย ไม่ได้ทำออม
หาเอาฟืนดังไฟเนาะ เอาไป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 
กินบ่มีหมากบวบคือเห็นมันเลยว่า
เออ เก็บไป สุกจะเฮ็ดบดเนี่ย เฮ็ดบด ซื้อเฮ็ดบดคนละผู้ที่สามขากิน
บ่ได้แวะ บ่ได้แวะปากซองเลย
แล้วกินผู้เดียวแต่ที่ว่า โอ้ย บ่เดียวว่ามึงมีเงินเนาะล่ะวะ กินอยู่ จะได้ใช้ผู้เดียวกินมันบ่เบิด สิบ่เฮ็ดจังได๋เอง เฮ็ดเอา เฮ็ดเอา เฮ็ด
ไปนอน นอนแล้วได้ ได้นอนแล้ว
หวยลาวมีไหมวะ
อันนี้เราก็ว่าสิ ย่างไปเถอะนะก็มา เฮ็ดหยังก็บ่เป็น เสิร์ฟอาหารก็บ่เป็น รับแขกรับคนก็บ่เป็น เขาก็ไล่ออก สิไปใหม่อยู่
ไปกรุงเทพฯมาแล้ว
บัดนี้สิไปอยู่ไส
บ่จัก
ไปอยู่นำพ่อนำแม่ หากว่าพ่อกับแม่สิมา
อยู่ในอีจันเนาะ
จันท่าน่ะ
อยู่บ้านนอกก็
มันบ่เก่ง มันบ่เป็น ปากเป็นบอกมันบ่เป็นหนังสือ
มันเป็นหนังสือทอนเงินแต่เขาก็บ่เป็น อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว
อยู่ฮ้านเพิ่น อยู่ฮ้านอาหารมันต้องเก่ง ไปกรุงเทพฯ เจ้าสิเบ้อๆ บ้าๆ บ่ได้ บ่ได้
เขาเป็นหนังสือกับผู้คนบางคนเขาคงเข้าใจ
เออ
เนาะ ครับ
มันเป็นหนังสือเรื่องนี้แล้วถ้าเงินเราไปคิดแบบ
พวกบ่เป็นหนังสืออีกหรอก อยู่คนนี้
เราบ่เป็นหนังสือเราก็ไปกรุงเทพฯ มันออกไปได้แล้ว
คน
เสียง
บางคนก็บ่ได้เรียนเขาก็ยังเก่ง มันอยู่ที่คน
เป็นประตูน้องคือกัน อีน่า
ต่างกันกับยายชีเพิ่นบ่ได้บ่เป็นได้นะกะ
อันนี้ก็
นี่พากันไปนั่นแล้วกะ โอ้ย ลูกน่ะอยากอาย
บ่ได้เว้ากับเขาแต่เพื่อนๆ นี่เนาะ บ่ได้เว้าให้เขาได้อะ เขาแบบ แม้ว่าเบ้อๆ หั่นนะ
ฮอดเลยเด้อบาดนี้ ผ่าตัดเนี่ยพี่น้องเลย
แต่ว่าเย็นเย็นเมื่อคืน
นอนเฮือนยังเย็นกว่านี้
เออ แต่ดีที่ว่ามาเป็นเรื่องแบบว่าเนื้อปลาเพื่อแตกครับ
อยู่พุ่นก็บ่ได้เปิดพัดลมหลายมื้อแล้วแหละ พัดลมมันบ่ได้เปิด เพราะมันหนาวนะ
บ่เปิดพัดลมเห็นไหม
น้องโตเมื่อที่เมื่อกี้ยังบอกจะบ่อยอยู่
เขาปั่นเขาอยู่เนาะทางเฮือนทงนี่เขาปั่น มันเนาะแม่ ดีหมดเลย มันแห้งอันนี้ อ้อแม่สิแซ่บให้สิอ้อมันให้แม่กินก่อน
ถ้าเขาดี
ปลาธรรมชาติแล้วแม่บ่ได้เลี้ยงสะอาด เลี้ยงสะอาด หลายหลายได้แม่ แต่เขาดูหั่นว่า เขาเลี้ยงขาย เขาเลี้ยงหยังเขาก็ได้ขาย
โลเท่าไหร่
150
เออ มันหลายๆ ตัว
อันนี้ตัวน้อยได้แม่ ซุมข่อยเฮ็ดกินนั่น แค่สิเว้าเด้อ ส่ำนี้แหละแม่ ข่อยปิ้งกินจะเห็นบ่ได้กินนะ
แม่ว่ามันจะปิ้งปลานิลนะ
ปลาเข็ง ข้อยก็ยังว่า ขอเปลี่ยน ข่อยยังอ่อนซ้อน
บ้านเจ้าอุดมสมบูรณ์
สิปิดแข็ง สิปิดแข็งแล้วก็ฝากมาให้เจ้าอยู่ เจ้าเฮ็ดปิดมาฝาก
บ้านเจ้าอุดมสมบูรณ์หยังก็
พอหาได้อยู่ได้ละ กะปูเขาก็ขุดขายแล้วไง มื้อนี้เขาขุดกะปูแตกทันที
แม่บ่หาคนโตกะปูนี่มันไต่มาอะ ถ้าจะวินจะวินแน่ แม่เอามาขังไว้ เอามาจี่กินแซ่บแซ่บ มันมัก แม่จะวินนะ แม่จะมากินกะปูเอามา แม่จะบ่ย้านบ่ สิย้านอีหยัง แต่เองว่ามันไต่มาอะ
แต่มันมาแต่ไส
จะบ่ย้านบ่แม่หั่นน่ะ กินกะปูจะวินก็กินอ่องมัน
เฮาว่าสิขุดมาอยู่
แซ่บแซ่บเป็นมันแซ่บ
พี่น้องก็สิไปหาซื้อของพี่น้อง ไปหาซื้อของ ซื้อนี่มาใส่ทำนี่ทั้งมวยนู่น แล้วก็
จำเห็นกินตั้งแต่ยาบาด แล้วคือมาอยู่เลยเนาะ มันจะออก ลูกจะไม่เห็นนะ แผลบแผลบแผลบ อยู่เขาไปอยู่ออก
ขายอยู่ไสเนาะ
เป็นเมียส่งติ บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เอาหมอลงมาที่ทางล่าง
แซ่บเขาเนาะ
ลงมา นี่เอาสอด เอาแต่เขามาขายทีละสอบละสอบละสอบ
แซ่บ แซ่บแซ่บ เป็นหน้าที่เราเลยนะ
คงซื้อของมาไว้ทำกับข้าวตอนแลงๆ เนาะพี่น้อง มากันสิประมาณนี้แหละจ้า ทำกับคงกับข้าวให้แม่กินนี่แหละพี่น้อง ดนๆ จะได้ลงมาเทื่อ แม่ก็จะได้กินแซ่บ <laughs> วันลูกเมือก็เอาและสองตาเปียกกับหลานกินหัวกันเนาะพี่น้อง ตามคลิปหน้าก็แล้วกัน จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อเมียหาอยู่หากินเด้อจ้า ไปแล้ววินวิน สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ลูกมาทำ
ครับ ลูกไหว้ ลูกไหว้
ลืมหรือบ่ ลืมแล้วเดี๋ยวนี้นะ
นี่คือแม่เฮ็ดเบิ่งบักหลาเฮ็ดเป็นบ่ เออ อาทุ อาทุ ลูกไหว้ ลูก
เฮ็ดอะไร
เฮ็ดได้
เฮ็ดให้เบิ่งดู
พี่ยังบอกว่าวินคนรอ เห็นหน้าวินคนรอแล้ว
เพิ่นเปลี่ยนแล้วเด้อ